สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์สี่คูณสี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นรถกระบะสี่ประตูนะครับ ปีอาจจะเก่านิดนึงนะครับ แต่ได้เกียร์ออโต้โฟวินนะครับ คันนี้เป็น Nissan navara นะครับ ตัว ปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นออโต้โฟวินนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือถามว่าราคาคงต่อ ได้ไม่เยอะนะครับ คันนี้อาจจะลดช่วยค่าน้ำมันได้นะครับ มีเหตุผลนะฮะ เพราะว่า <laughs> รถผมซื้อมานะครับ ผมเก็บรายละเอียดหมดแล้วครับ เอ่อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทำช่วงล่างไปนะครับ เปลี่ยนยางไป นะครับ ต่อภาษีพรบคือครบหมดนะครับ ผมทำไป สามหมื่น กว่าแล้วครับ ซื้อมาแสนแสนห้าหมื่นแปดพันนะครับ เหลือไม่กี่บาทเองครับคันนี้นะครับ ก็ลองดูเผื่อใครชอบนะครับ ได้ออโต้โฟวิน คันนี้รถสีเดิมหมดนะครับ แต่ว่าอาจจะมี ริ้วรอยบ้างนะครับ ผมไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่ามัน มันแทบไม่เหลือแล้วคันนี้ นะครับ เพราะว่าตอนแรกจะขายแบบตั้งราคาลด เพราะว่ายางมันปีเก่าก็เลยเออ เปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับ ก็เปลี่ยนยางใหม่ไปเลยสี่เส้นนะครับ เผื่อ ลูกค้าเดินทางไกลอะไรอย่างนี้นะครับ ของเหลวอะไรเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้วผ้าเบรกเปลี่ยนแล้วช่วงล่างเปลี่ยนแล้วโช้คหลัง เดิมมันกระด้างเสีย ผมเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับทำไป สองหมื่น กว่านะครับ คือเก็บให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ลองดูเผื่อใครชอบนะครับ ได้เกียร์ออโต้โฟวินด้วยนะครับ ใช้หน้าฝน นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ นี่ ภายในสะอาดสะอ้านเลยครับ คันนี้รถเดิมน็อตไม่ขยับเลยครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลยนะครับคันนี้ นะครับ เลขไมล์อยู่ อ่าแสน แสนแปดหมื่นกว่ากิโลนะครับคันนี้ แสนแปดหมื่นเก้าพันกว่ากิโลเนี่ยของเหลวผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะนี่ นะครับเห็นไหม นี่ ออโต้โฟวินนะครับ ภายในทำมาสวยนะครับ นี่ เบาะอะไรสวยหมดเลยครับ ใครสนใจก็มาดูมาทดลองขับได้นะครับ รถคันนี้สวยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดอาร์คอะไรเดิมๆหมดเลยครับ สวย นะครับ สีสวย เครื่องเกียร์ใช้งานปกตินะครับ เกียร์วินอะไรใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ นี่ดูภายในนะครับ สวยกริบ นะครับ ตอนเช้าแสงก็จะ <laughs> ย้อนๆหน่อยนะฮะเห็นไหม น็อตเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับ นี่ สะอาดสะอ้านนะครับ รถ ช่วงหลัง สีสวยหมดนะครับ มีริ้วรอยแค่ด้านหน้านะครับ นี่แคสซีอะไรสวยหมดนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นพร้อมใช้งานเลยครับ เป็นสี่คูณสี่ออโต้สีเขียวนี่สวยนะนะครับ สีเขียวสวยนะครับ แล้วก็ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างไม่มีผุไม่มีสนิมนะในโช้คผมเปลี่ยนใหม่มานะครับ ลูกยางผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ พวกหูลูกยางกันโคลงหน้า ลูกยางโช้คลูกยางกันกระแทกอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดขับดีทุกอย่างนะครับ เห็นไหมรถเดิมๆแห้งๆนะครับ เห็นไหมฮะอ่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ ถ้าใครสนใจก็มาดูมาทดลองขับได้คันนี้คนทักเยอะมากนะครับ แต่ว่าราคาผมอาจจะลดได้ไม่เยอะนะครับ อาจจะช่วยค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่ารถผมเก็บมาหมดแล้วภาษีพรบผมต่อมาแล้วอะพร้อมใช้หมดเลยนะครับดูช่วงล่างนะครับแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่มีริ้วรอย จริงๆ ถ้าเก็บสีก็ประมาณสี่ชิ้นนะครับ ถ้าจะเอาสวยแต่นี่คือเดิมหมดนะครับ ผมไม่ได้เก็บ นี่นะครับ ดูพวกน็อตพวกอะไร ไม่มีขยับเลยครับ อืมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมอะไรเดิมหมดนะครับแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มาดูมาทดลองขับได้ครับ ชอบ ไม่ชอบค่อยว่ากันนะครับ น้องเบียร์อยู่รามคำแหงร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งกทมนะครับนี่นะครับ คือพร้อมใช้ทุกอย่างนะครับนิสสันช่วงล่างดีครับดีทุกอย่างเห็นไหมน็อตไม่มีขยับไม่มีอะไรเลยครับ สวยเดิมพร้อมใช้ดูแลเก็บรายละเอียดมาให้หมดแล้วนะครับรถนะครับ พร้อมใช้เนี่ยพวกริ้วรอยพวกนี้มันจะมีบ้างกันชนหน้าเนี่ยจริงชิ้นหนึ่งแล้วแก้มซ้ายขวาแล้วประตูซ้ายแค่นั้นครับ หลังซ้ายสามชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นนะนะครับ ถ้าใครอยากเอาสวยนะ <laughs> แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยมันแค่ริ้วรอยก็ไม่ต้องทำนะครับทำเก็บสีก็ประมาณ แปดพัน ครับ ชิ้น สองพัน นะครับอ่ะลองดูด้านหน้านิดนึงนะฝากระโปรงหน้าเขาติดเป็นเคปรามานะครับ ติดสติกเกอร์เคปรามาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับอ่าให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับอ่ะด้านหน้านะครับนะครับ ฝาน่าจะมีแกะมาแล้วนะครับ แต่ฝาเดิมนะครับ แต่รถดูซอกดูเม็ดอะไรเดิมหมดเห็นไหมเห็นไหมเม็ดพวกน็อตอะไรแห้งๆหมดเห็นไหมครับ นี่คือน็อตเดิมนะฮะเห็นไหมครับคานหน้าเดิมสติกเกอร์เห็นไหมฮะสติกเกอร์เดิมนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ คือพร้อมใช้ทุกอย่างนะครับรถเห็นไหมฮะ ซอกเดิมอะไรเดิมนะ นะครับน็อตเดิมนะครับฝามีแกะมาแล้วนะครับแต่ว่าฝาเดิมนี่นะครับ มก นะครับ สติกเกอร์เดิมหมดอะไรหมดนะครับ ก็ดู ห้องเครื่องอะไรก็ แห้งๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ นี่ นะครับ ลองดูนะครับใครสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สองนะครับ คันนี้ขายเป็นสดนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะฮะ เพราะปีศูนย์เจ็ดภาษีพรบผมต่อให้หมดแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองพวกเกียร์โฟร์พวกอะไรหน่อยนะครับลูกค้าจะได้ดู นะครับ เนี่ยไม่แสนแปดหมื่นเก้าพันกิโล โอเค นะครับ เนี่ยเกียร์โฟร์ก็ หมุนได้เลยนะครับ อืมนะครับ เกียร์โฟร์หมุน เห็นไหมเข้าเลยครับโฟ โฟเข้าง่ายเลยฮะเห็นไหม อันนี้ four four high นะครับเข้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง four low นะ four low กดแล้วก็หมุนนะครับ นี่ ปิ๊บนิดนึงอ่ะเข้าแล้ว ของนิสสันจับง่ายนะผมรู้สึกว่าเกียร์ four มันอะนะเข้าแล้วเห็นไหมเข้าแล้วกระชากเลยฮะถ้าเป็น four low นะครับขับขี่ถนนฝนตกถนนลื่นสบายเลยฮะช่วงนี้ นะครับ มาดูมาทดลองขับได้ครับน้องเบียร์รายงานตรงอยู่แล้วของผมนะครับลองปลด four ดูนิดนึง อ่า อ่าแล้วก็หมุน เรียบร้อยฮะ อันนี้แบบธรรมดาแล้วฮะยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับมีรถใหม่ๆผมจะลงให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ